กลับมาพบกับรถโรงเรียน First Class กับการตามหาตัวนักเรียนที่มีประสบการณ์สยอง เจ้าของโจทย์ที่ว่า ใครกันที่เคยติดอยู่กับศพเด็กในห้องเรียนมาแล้ว แหม เรื่องราวแบบนี้จะเป็นของใคร เราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยล่ะครับ
และคนที่เคยติดอยู่ในห้องเรียนนะครับกับศพเด็กเนี่ยนะฮะคนนั้น ก็คือ
คือ
ยินดีด้วยพี่คุณเบนซ์ครับ แม่ ปิดได้หล่อมากเลย
แม่ คิดถึงถูกเวลาด้วย
นี่ โอ้โหแล้วดูเขายิ้มแบบภาคภูมิใจมาก
สรุปว่าเป็นคุณเบนนี่เอง ที่เคยติดอยู่กับศพเด็กในห้องเรียนมาแล้ว ว่าแต่ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมายังไงล่ะครับ เราไปฟังคุณเบนเขาเล่าเรื่องนี้กันดีกว่าล่ะครับ
คุณเบนซ์นะไปทำอะไรกับศพเด็กฮะ
อย่างนั้นเลย จริงๆ คือจะบอกว่าอย่างที่พูดนี่ถูกเลย อย่างที่น้องตั้มพูดอ่ะ
ครับ
พี่เรียนสายวิทย์ใช่ แล้วก็เรียนชีวะแล้วในห้องชีวะก็จะมีต่างๆ ไม่ใช่แค่ศพเด็กนะคะ
ครับผม
ก็จะมีตัวต่างๆ ทั้งงูทั้งกบทั้งอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเป็นเด็กดองอ่ะ
ครับ แต่เสียดายตั้มดันตอบพี่เนยครับ
คือตั้มคือคุณตั้มเนี่ย
โอ้ยคิดว่า
แต่วิเคราะห์ดีมาก
ตรรกะนี่ถูกต้องเลย
ใช่ถูกต้องเลย
แต่วิเคราะห์เป๊ะเลย
วิเคราะห์ถูกมาก
แต่ว่าผิดคน
ใช่ผิดคนผิดคนอ่ะก็ไม่รู้ไงว่าเราเรียนวิทย์หรือเปล่าใช่
แล้วไง
ใช
ไหม
่
ก็คือเป็นอย่างนั้น
และศพเด็กก็ไม่ได้เกี่ยวกับกองละครเลยใดเลยแบบที่แก้มบอกไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยว
พี่แก
ไม่ได้เกี่ยวกับกองละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
้ม
คร
ไม่เกี่ยวเลย
แต่ว่าเธอก็ยังตอบถูกอ่ะ
เออ
โอ้โห
แต่เกี่ยวกับสายวิทย์
เดาเดา
ใช
ครับผม
คือว่า
่ ที่โดนที่อยู่กับศพเนี่ยก็เพราะว่าวันนั้นเป็นวิชาเรียนสุดท้ายเป็นคาบสุดท้าย
อืม
แล้วก็ทุกคนก็เรียนกันแต่แม่นี่หลับ
อ๋อคือคนนี้หลับ
คนนี้หลับหลับ
คนนี้หลับอยู่ครับผม
ก็คือเป็นคาบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็จะยกเก้าอี้ขึ้นเบาๆแล้วก็ออกไปนอกห้องแล้วก็ปิดประตูเหล็ก แล้วก็ล็อก แล้วไอ้นี่ก็อยู่ในห้องคนเดียว
ฮะ
แล้วก็ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ แล้วทุกคนก็ไปรอยืนอยู่หน้าห้องว่าเมื่อไหร่มันจะตื่น ค่ะ
ซึ่งนานมากไหม
นานเลยค่ะเพราะเบนก็ไม่รู้เบนหลับไปถึง
ครับผม
ยังไงแต่ว่า
พอห้องนี้ก็เงียบสงบมาก
ใช่แล้วที่ตื่นมาคือมันอารมณ์แบบว่าพระอาทิตย์จะตกละโพเพเพราะว่านั้นคือเรียนพิเศษด้วยนะ
เออ อุ้ย ครับวังเวงมากแล้วบรรยากาศในห้องมันน่ากลัวมากมันมี
มืด
มีแบบเกี่ยวกับอะไรความหลอนอะไรเยอะขนาดไหน
คือจริงๆถ้าอยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อืม
แต่ถ้าอยู่คนเดียวบางทีก็ อึนๆอยู่นะก็มีเด็กต่างๆแล้วก็อารมณ์ก็กลัวผีอยู่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบยังไงเนาะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่จะไม่หลับในห้องอีกอะค่ะ
ครับโอ้โห
เพราะมันเป็นเหมือนแบบเด็กดองอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะที่อยู่ในโถอ่ะ
คือเอาเป็นว่า หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแบบจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ในโถ
เรื่องของผีเรื่องของอะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นการดัดนิสัย
ใช่
นักเรียนแสบคนนี้นี่เอง
เนาะ
ใช่
ครูคงคิดว่า
ที่แอบหลับในห้อง
หลับดีนักนะ
ใช่ ใช่
เนี่ยโดนซะอ่ะพวกเรา
หลับบ่อย
ออกมาจากห้อง ให้แอบหลอนอยู่คนเดียวงั้นในห้อง
คือเป็นการแก้เผ็ดอะแก้เผ็ด
ตอนนั้นเนี่ยในห้องมีอะไรบ้างนอกจากศพเด็ก
โหเพียบเลย เด็กนี่ไม่ได้มีคนเดียวนะมี
โอ้มีเพื่อนด้วย
เพื่อน
มีหลายชื่อเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่อย่างนี้แล้วก็มีกบมีงูมีต่างๆอะค่ะที่เขาแช่ไว้อะเยอะเหมือนกันในห้องอะไรเงี้ย
พวกดองไว้อะนะ
คือถ้าไม่คิดอะไรก็โอเค
แต่พอดีวันนั้นอยู่คนเดียวไง
อยู่คนเดียว
แต่อยากรู้ครับพอตื่นมาแล้วเป็นไงครับ
ตื่นมาเพื่อนก็ขำสิคะคุณ
หายง่วงเลยครับ
เพื่อนขำแล้วเราล่ะครับ
คือต้องมีการไปแบบทุบห้องหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะว่า
โอ้โหยืนเหมือนอยู่ในคุกอะค่ะเพราะมันออกไม่ได้ไง
ปล่อยฉันปล่อยฉันมีไหมมีโวยวายไหม
ปล่อยฉันคุณครูก็มายืนหัวเราะดูมันสิคราวหน้าจะหลับอีกไหมเหมือนโดนทำโทษจริงๆอะ
ครับผม ครับ
ที่แท้คุณเบนซ์เขาเผลอหลับแล้วก็โดนเพื่อนแกล้งขังให้อยู่กับเด็กดองซะงั้นแหม คิดไปตั้งไกลแต่น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมห้องวิทย์ต้องมีศพดองเขาเอาไว้ทำไมและเขาเอามาจากไหนกัน <laughs> วันนี้รถโรงเรียนของเราก็มีคำตอบมาให้ละครับ
สำหรับศพเด็กทารกที่ถูกดองอยู่ในขวดโหลตามห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนั้นน้องๆหลายคนคงจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับและบางคนอาจจะสงสัยว่าศพเด็กดองเหล่านั้นเขามีไว้เพื่อจุดประสงค์ใดกันแน่ ซึ่งหลักใหญ่ใจความของสิ่งที่เราจะได้จากการดูเด็กที่ถูกดองอยู่นั้นก็คือเราจะได้เห็นว่าเด็กที่ถูกดองนั้นมีลักษณะของรูปร่างอวัยวะอย่างไรในช่วงอายุนั้นๆหรือถ้าเป็นเด็กที่มีความผิดปกติของร่างกายนั้นเราก็จะได้รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใดซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้พื้นฐานที่เราทุกคนควรจะรู้อีกทั้งในแง่ของจิตสำนึกนั้นก็เป็นการสอนให้เรารู้จักปลงอาจจะรู้สึกหดหู่บ้างนะครับแต่ก็ทำให้เราได้คิดขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามาครบ32ประการนั่นเองครับ ส่วนเด็กดองที่มีไว้ให้ศึกษาตามโรงเรียนต่างๆนั้นเนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับการบริจาคมาจากทางโรงพยาบาลซึ่งก็ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถนำทารกที่เสียชีวิตแล้วเอามาดองไว้ดูเล่นได้แบบนี้นะครับ ถึงทุกวันนี้การศึกษาร่างกายมนุษย์จากศพนั้นจะมีวิวัฒนาการที่ทันสมัยขึ้นและก็ลดความน่ากลัวลงด้วยเทคนิคใหม่ในการรักษาสภาพร่างกายหรือชิ้นส่วนอวัยวะของมนุษย์ที่เสียชีวิตซึ่งเป็นการแทนที่น้ำและไขมันในเนื้อเยื่อด้วยสารพลาสติกเหลวทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นของน้ำยาไม่มีการเน่าสลายและสามารถคงอยู่สภาพได้นานซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่น้องๆที่สนใจอยากจะศึกษาและเรียนรู้ร่างกายมนุษย์นี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ชั้น 9 อาคารทันตแพทยศาสตร์เฉลิมนวราช 80 คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นหนึ่งใน 11 พิพิธภัณฑ์ของโลกและเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จัดแสดงร่างกายมนุษย์ด้วยเทคนิคใหม่นี้นะครับ
ตอนนี้ถึงคราวนักเรียนที่คะแนนน้อยที่สุดอย่างหมอกล้องที่จะต้องมาโดนทำโทษหน้าชั้นกันแล้วล่ะครับ
ทุกคนเงียบเงียบเอ๊ะ โอ้ย
เดี๋ยวเราไปพบกับกาโตะกันก่อนเลยครับ กาโตะเดอะมิเตอร์สนุกเต็มพิกัด สนับสนุนโดยกาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะนำมาอยู่ในย่านที่แบบว่าวัยรุ่นเยอะที่สุดเลยนะครับผมและก็พี่กาโตะนะครับจะมาท้าน้องๆที่นี่นะฮะโชว์พลังเสียงวัดพลังปอดนะฮะกับคำฮิตๆโดนๆของวัยรุ่นเขานะครับเดี๋ยวไปหาน้องๆแถวนี้กันหน่อยดีกว่าว่าใครเนี่ยมีทักษะภาษาญี่ปุ่นกันบ้างจงบอกชื่อผลไม้ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นมาสักหนึ่งชื่อครับ
ชิโรบุโดค่ะ
แปลว่า
องุ่นขาวค่ะ
องุ่นขาว
อิชิโกะ
อิชิโกะแปลว่า
สตรอเบอรี่
มาเล่นเกมแข่งเกมกันหน่อยดีกว่า กติกานะฮะง่ายมากๆนะครับจะให้น้องสองคนเนี่ยพูดคำว่าฮาวาอี ให้ได้ยาวที่สุดตู้นี้นะครับจะเป็นตู้วัดเวลานะครับโดยการที่กดปุ่มนี้หนึ่งทีแล้วก็พูดลงไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีขวดเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะนับขวดใครได้มากกว่ากันนะครับก็ถือว่าชนะไป พร้อมแล้ว1 2 3ไป
ฮาวาอี
ทำไมเสียงมันเบางั้นนะ
ฮาวาอี
ยาวกว่านี้ ผู้ชนะคือน้องโก้นั่นเองนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับรับไปเลยนะฮะ gift set จากกาโตะนะฮะเอาไปดื่มกันให้สนุกมันไปเลยนะคนแพ้เนี่ยต้องทำการประจานตัวเองสำหรับน้องๆทางบ้านคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมสนุกแบบนี้นะครับเพียงแค่เข้าไปคลิกนะฮะที่ facebook.com/gatofoodandfun เท่านี้ก็ได้ร่วมสนุกกันแล้วล่ะครับ
เรียบร้อยครับผู้ถูกเลือกของเรา
ถูกต้อง
ลงโทษไปถึงเขาจนได้
ถูกต้องฮะแล้วก็หลายต่อหลายคนนี่ก็กรี๊ดกราดกันเลยทีเดียวนะครับว่าเฮ้ยหมอกล้องแบบโดนตีอ่ะ
ส่วนนั้นน่ะ
S&M เลยเนี่ยเหมือนโดนแส้ฟาด
แซ่ฟาดไม่ใช่แล้วครับ
ปกติเป็นคนไข้ทำผิดอะไรโดนหมอตีวันนี้ได้ตีหมอแล้วไงใครได้ตีหมอบ้าง
วันนี้นะครับตัวแทนนะครับที่จะทำการลงโทษนะครับ
ผมเลือกเองได้ไหมครับ
โอ้ยกเป็นหน้าที่ของสาวๆหน้าชั้น
นี่ไง
โอ้ยสาวๆหน้าชั้นเนี่ยตัวน่ากลัวเลย
อ้าวไม่ดีใจเหรอได้สาวๆตีโอเคผู้หญิงตี happy
สาวๆสุดฮอตแบบ3คนนะครับที่เป็นตัวแทนหน้าชั้นเป็นคนลงโทษแถมให้อีกหนึ่งหนุ่มครับ
โอ้มีแถมไม่โอ้พ่อคุณไม่ต้องใจดีหรอครับ
เขาเรียกว่าแถมให้อีกหนึ่งตัวแทนจากเพื่อนร่วมคลาส
นักเรียนในคลาสหนึ่งคน
คนนั้นขอให้ก้าวออกมาครับ
ถอยไปเดี๋ยวนี้
โอ้
ตัวแทนชายของเรานี่เลือกตัวโหดอย่างคุณมิกมาเลยทีเดียวเอาเป็นว่าอย่ารอช้าเริ่มต้นที่คุณเบนซ์กันก่อนเลยครับ
ผมรู้พี่ไม่ทำ
มีอะไรอยากจะฝากบอกหมอกล้องไหมครับ
เคยขาแตกไหม
แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
ครับผม
เป็นพวกแบบตกใจอะถ้ามันโดนอะไรแล้วมันจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
งั้นเดี๋ยวพี่ฟาดข้างหน้าก็ได้
โอ้โห ครับผม
ต้องโอเคไหม โอเค
ถ้าฟาดข้างหน้านี่รับรองครับไม่ได้ขยับอีกเลยนะครับผม
พี่ขอ3 ที
โอ้โห3 ที
เฮ้ย
โอ้คงจะมี
มันเป็นความแค้นที่อยู่ในใจพี่
ครับผม ครับผม
โอ้โหมีรองไม้ด้วย3 ทียังมีรองไม้
ขอลองก่อน
ครบ
เฮ้ยอะไร
3 ที
ยังไม่ได้
ลองไปกี่ที3ครบ
เดี๋ยวไม่ใช่
เชิญครับ เชิญครับ
เมื่อกี้เขาเคาะ
จะบ้าเหรอครับคุณเบนซ์เขาแค่สะกิดเฉยๆยังไม่ได้ตีเลย
ตีได้ครับ
นี่ไง โอเคไหมอ๋อน้องอ๋อไม่ได้ตี
ไม่ใช่เราเล่น
โอเค ตีน้องก็เจ็บนะสิเธอ1 2 3
โอ้โหครับผมโอเคครับผ่านไป1 คน แต่ดูถ้าน้องชาชาเนี่ยจะไม่ใจดีเหมือนกับพี่เบนซ์นะครับใช่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิยัง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ลั่นลั่นลั่น
รู้จักไหมอะปืนลั่นอะยังไม่
น้องชาชาเขาทำไม้ลั่นเฉยๆครับ อันนี้ยังไม่ได้ตีจริงนะครับ
โอ้โหใจดีมากอะ
ใจดีไง
ครั้งเดียวอะ
ง้าง
รายการสร้างความสุขอ่ะเนี่ยคนดูทั้งประเทศรออยู่ว่าเฮ้ย
ความสุขของเรา
คืออะไรอ่ะ
คุณเนยครับ
โอ้โห
หนูเป็นคนไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาอยู่แล้ว
เจ็บเลยก็เจ็บ
เดี๋ยวดูขอบิ้วพี่เขาก่อน
ขนลุกจริงเลยเนี่ย
บิวด้วยตีได้ครับ
ไอ้
โอ้ย ครับ
เอาละครับตอนนี้
โอ้โหมัน
โอ้ยตอนแรกกะจะเบาๆ โอ้ย
สามสาวผ่านไปก็เรียกว่า soft ๆแหละครับมาเจอขาโหดของเราทำพิธีปิดการทำโทษกันหน่อยบอกได้เลยว่าคนนี้เขาไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ
เมื่อกี้กะจะเบาๆไหนทุกคนเงียบเงียบเอฟ โอ้ย เงียบเงียบนะเงียบไปอีกทีดีๆ1 2 3
นี่แค่ซ้อมเฉยๆเอาโหยยังทำเอาคุณหมอกล้องขนลุกขนพอง มาดูกันว่าตีจริงจะเป็นยังไง
จริงๆเขาให้ตีตรงตูดตรงนี้นะ
ไหนก็ได้แล้วแต่เลย
อ๋อตรงนี้คนอื่นเขาชี้เป้ากันเบา
ๆครับหรือว่าจะน่องก็ได้
น่องนะครับ
น่องใช่ใช่
ก้อนเลย
ตีได้ครับ ครับผมเอาผมให้กับหมอ ทุนการศึกษา 20,000 บาทนะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยถามสาวๆตัวแทนหน้าชั้นเรียนวันนี้ก่อนละกันนะครับว่าอยากจะมอบทุนการศึกษาก้อนนี้เนี่ยนะครับให้กับโรงเรียนไหนครับ
คุยกันแล้วค่ะกับพี่เบสกับชาชาก็ว่า ก็เสียสละค่ะให้โรงเรียนตัวเองค่ะ
เป็นคนน่ารักมากเลย
ถึงตลอดเลย
เพราะอะไร
เพราะหนึ่งคือต่างอยู่ต่างจังหวัดค่ะแล้วก็คนที่เรียนเนี่ยค่อนข้างจะมีคนเรียนเยอะค่ะก็รู้สึกว่า ยังขาดอยู่หลายๆอย่างที่สำคัญคือ หนูแบบ
เฮ้ยไม่ต้อง
ครับผม
ไม่ต้องครับมีศิลปินมามอบให้โรงเรียนตัวเองหลายคนแล้วมีพี่ตั๊กบริบูรณ์โน้ต The star ที่แบบเป็นโรงเรียนนานาชาติ
เราสำนึกรักบ้านเกิด
ครับผมนะฮะก็หวังว่าเงินทุนการศึกษาก้อนนี้นะครับจะช่วยให้น้องๆเนี่ยนะครับก็ไปช่วยในส่วนต่างๆในเรื่องของการเรียนนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆด้วยแล้วกันนะครับมอบไปเลยนะครับ
รายการรถโรงเรียนค่ะ
เอาละครับสำหรับรถโรงเรียน First Class ของเราเนี่ยนะครับวันนี้เริ่มต้นคลาสของเรามีแต่ความสนุกเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ยังมีเรื่องราวนะครับของอีกหลายๆคนนะฮะเพียบเลยนะยังไงคอยติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันวีคหน้า
ตั้มโอนและเดว
คิดว่าใครใน3คนนี้เคยโดนสาวเชิดใส่ครับเพราะ ขี้เหร่ครับ
นี่ไงไหนหล่อหล่อทำไมโดน
อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้า3คนนี้เรียกขี้เหร่ผู้ชายทั้งประเทศก็ไม่ต้องแต่งงานแล้วเหรอเฮ้ย
แต่บางคน
ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ
มันผิดที่ว่าบางคนที่มันขี้เหร่มันอาจจะแต่งงานเร็วๆนี้ก็ได้
ชอบก็จีบกันชอบก็จีบเลยเธอ ยอมมันจีบเลยยอมมันจีบเลยนะ ชอบมาจีบเลยก็มาจีบเลยเธอ จริงเรื่องนี้ไม่เจ็บเรื่องนี้ขอเธอทำ